สวัสดีครับ เอ็มครับ พบกับ เคล็ดไม่ลับฉบับชาวพุทธนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับสำหรับเกร็ดเล็กๆน้อยๆเคล็ดไม่ลับสำหรับชาวพุทธเรานะครับ ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็เป็น ผมก็จะมาแชร์นะครับจะมาแชร์ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกแต่อันนี้มันเป็น วิธี ที่ผมวิเคราะห์มาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ เคล็ดไม่ลับสำหรับ ฉบับชาวพุทธเนี่ย EP แรกเนี่ยที่ผมปล่อยช็อตไปนะครับ ก็คือการรับพรหลังใส่บาตรใช่ไหมครับ การรับพรหลังใส่บาตรเนี่ย ปกติเนี่ยแล้วเราก็ ปกติเราจะมี เราใส่บาตรเสร็จเรา ถอดรองเท้าก็จะเห็นคนถอดรองเท้าใส่บาตรใส่รองเท้าใส่บาตร ก็จะเห็นคนพระท่านอาจจะนั่งเก้าอี้ คนก็นั่งรับพรอาจจะยืนรับพร พระท่านยืนให้พร คนก็อาจจะนั่งรับพรหรือยืนรับพรแล้วแบบไหนมันถูกใช่ไหมครับ อันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆฟังกันครับ ในพระธรรมวินัยนะครับ หรือแม้แต่หนังสือที่เขียนเกี่ยวกับพระธรรมวินัยอย่างหนังสือนวโกวาท ฉบับชาวพุทธ ที่อยู่ในมือผมทำไมมันเบลอล่ะ เนี่ยครับ เนี่ยหน้า34 35นะครับ ในหมวดธรรมเทศนานะครับ ปฏิสังยุคที่3นะครับ ที่มี16ข้อ เนี่ยครับเขาบอกไว้ว่า ภิกษุนะครับ พึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ ไม่เป็นไข้ แก่คนไม่เป็นไข้ที่นะครับ มีร่มในมือ มีไม้พองในมือ มีสัตวุธในมือ มีอาวุธในมือ สวมเขียงเท้า สวมรองเท้านะครับ เนี่ยเห็นไหม คือพระธรรมวินัยบอกไว้เลยว่า พระภิกษุสงฆ์นะครับ จะไม่แสดงธรรม ต่อคนที่สวมรองเท้านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอก อันนี้ผมอ่านกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงนะครับ 7ไปในยาน อยู่บนที่นอนใช่ไหมนั่งรัดเข่า นั่งรัดเข่า พันศีรษะใช่ไหม คลุมศีรษะเนี่ย ภิกษุสงฆ์จะไม่แสดงธรรมก็เหมือนหมายความว่าไม่ให้พรนะครับ ไม่ให้พร 12 เรานั่งอยู่บนแผ่นดิน จักไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ นั่งบนอาสนะ อันเนี้ย เดี๋ยวอ่านก็จะงงๆครับ ผมสรุปให้ฟังครับ ไม่แสดงธรรม จักไม่แสดงธรรม แก่คนไม่เป็นไข้ นั่งบนอาสนะ หมายความว่าคนปกตินั่นแหละครับ ถ้าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนั่งอยู่บนดิน แล้วฆราวาส นั่งอยู่บนอาสนะ ภิกษุสงฆ์จะไม่แสดงธรรมนะครับ จะไม่ให้พรนะครับ ข้อ13เรานั่งบนอาสนะต่ำ จะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้บนอาสนะสูง ก็หมายความว่าคนที่เขาไม่ป่วยครับ คนที่เขาแข็งแรงดีถ้า พระภิกษุสงฆ์นั่งอยู่อาสนะหนึ่งผืน แล้ว ฆราวาส ที่ จะฟังธรรมหรือนั่งรับพรนะครับ ดันไปนั่งอยู่บนอาสนะสองผืนภิกษุสงฆ์จะไม่แสดงธรรมนะครับ จะไม่แสดงธรรม เป็นพระธรรมวินัยของพระภิกษุนะครับ เราข้อ14นะครับ เรายืนอยู่จักไม่แสดงธรรม แก่คนไม่เป็นไข้ผู้นั่งอยู่ ถ้าคนเขาเราถ้าพระยืนอยู่ครับ ไม่แสดงธรรมหรือไม่ให้พรครับ แก่คนที่สบายครับแล้วเขานั่งรับพร อันนี้ครับ พระภิกษุจะ ไม่แสดงธรรมหรือ ไม่ให้พรนะครับ เป็นธรรมวินัยนะครับที่ ถ้าคนที่ไม่ศึกษาเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ จะไม่ได้ศึกษาพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น เพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงหรือพี่ป้าน้าอายายอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงครับเป็นความเชื่อมาตั้งแต่ใน อดีตกาลนะครับบรรพบุรุษก็สอนมานั่งรับพรนะ คนไทยเราก็แบบ อย่าไปยืนค้ำหัวผู้ใหญ่อย่าไปยืน อย่างเงี้ยก็ประมาณเนี้ยครับ อันนี้คือเป็นขนบธรรมเนียมของคนไทยแต่ ไม่ใช่กับพระธรรมวินัยนะครับพระธรรมวินัยครับ แล้วก็14เราเดินไปข้างหลัง15เราเดินไปข้างหลัง16เราเดินไปออกนอกทางไม่เป็นไรครับ อันเนี้ย ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ได้ เพราะว่าไม่เกิดกรณีอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ฉะนั้นนะครับ พูดง่ายๆว่า สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือก่อนเราใส่บาตรนะครับ เราก็ถอดรองเท้า ใส่บาตรนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านนั่งรับบาตรให้เรา นั่งใส่บาตร ถ้าท่านยืนรับบาตรให้เรายืนใส่บาตร แล้ว ถ้าท่านนั่ง รับบาตรเรานั่งใส่บาตรแล้วเราก็นั่งรับพรนะครับ ถ้าท่าน ยืนรับบาตรเราก็ยืนใส่บาตรแล้วเราก็ยืนรับพรนะครับ อันนี้ครับ จะทำให้ทำไมเราต้องทำตามนี้ครับ อันนี้มันเป็นวินัยของสงฆ์ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราไปทำแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราไปทำ อย่างที่ทำกันใส่รองเท้า ยืนพระยืนเรานั่งพระนั่งเรายืนหรือ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ จะทำให้ พระภิกษุท่านนั้นครับ เกิดอาบัติ แต่มันไม่ใช่เป็นอาบัติที่เป็นปาราชิกปาจิตตีหรืออาบัติที่มันรุนแรงเป็นอาบัติเล็กน้อยครับ ทีนี้ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกันทำไมผมต้องพูด คืออย่างนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับ คิดว่า ถ้าเราจะทำบุญหรือให้ทานกับใครสักคนหนึ่งครับ เราอยากให้ คนที่ ศีลดีหรือคนที่ศีลไม่ดีครับ เราก็ต้องอยากให้กับคนที่ศีลดีถูกไหมคนที่ศีลไม่ดีเราไม่อยากให้หรอกไม่มีใครอยากให้กับคนที่ศีลไม่ดีเหมือนกับว่าคุณจะทำบุญคุณจะทำบุญกับคนมีบุญหรือคนมีบาป เราก็เลือกกับทำบุญกับคนมีบุญใช่ไหมครับ ครับถูกเหมือนกันครับเวลาเราใส่บาตรแบบนี้ครับ ด้วยความไม่รู้ครับความไม่รู้หรือ อกุศลที่เขาเรียกว่าโมหะคือความไม่รู้ของเราเองครับ เนี่ยไม่รู้สิ่งเหล่านี้ว่าพระธรรมวินัยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำตามกันมาแต่มันทำให้พระอะครับ พระภิกษุท่านนะครับหลวงพ่อหลวงพี่ ครับท่านอาบัติเล็กน้อย ทีนี้ทำไมมันถึงยืดยาวมาเป็นอย่างนั้นครับ คือพระภิกษุท่านนะครับ ไม่บอกเราหรอกครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะเสียศรัทธา เพราะว่าจะเสียศรัทธาเอ้า ทำไมบอกให้เรายืนล่ะเราจะนั่ง รับพรแบบอย่างนอบน้อมอะไรเงี้ยครับ ทำไมบอกให้เรายืนคืองี้ครับผมเคยมีประสบการณ์อยู่ ตอนที่ผมไปบวชที่อยุธยา ผมก็ศึกษาอันนี้มา ประมาณนึงละ ผมก็ พอใส่เสร็จปุ๊บโยมเขาก็จะรับพรเราก็บอกว่าโยมยืนรับพรนะเพราะผมยืนให้พรยืนรับพรนะ โยมก็เหมือนกับ ทำตาเลิกลักครับทำตาเลิกลักแล้วงงๆ เราก็ยืนรับพร แล้ววันถัดมาครับ โยมคนเดิมครับ ปุ๊บ วันถัดมาเขานั่งรับพรครับเขาไม่รู้ครับเขารู้สึกว่า ญาติโยมครับเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ครับเขาไม่รู้แล้วเขารู้สึกว่าเราจะต้องนอบน้อมด้วยการนั่งนะนั่งให้ต่ำกว่าที่พระยืนนะ อันนี้ครับคือมันเป็นศรัทธาของปุถุชน ชาวไทยของเรา มาตั้งแต่ สมัยอดีตละ ผมเคยคุยกับ หลายๆคนเคยคุยกับ แม่ผมเนี้ยเขาก็บอกว่า นั่งรับพรสิลูกอย่าไปยืนค้ำหัวท่านอย่าไปยืนเคียงท่านเราต้องนอบน้อมเราต้องอยู่ต่ำกว่าท่าน ก็จริงแต่ทีนี้เพราะว่า แม่ก็เป็นสุภาพสตรีใช่ไหมครับ ก็ อาจจะไม่ได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมวินัยของพระภิกษุสงฆ์ นะครับ ฉะนั้นนะครับตรงนี้ในไม่ว่าจะ search ในเน็ตก็ตามนะครับพระธรรมวินัย220ศีล227ข้อเพื่อนๆลอง search ดูได้นะครับมันจะมีหมวดธรรมเทศนาปฏิสังยุที่3นะครับมีอยู่16ข้อลองไปอ่านดูนะครับลองไปอ่านดู แล้วก็ทีนี้ ถ้า กลับมาเรื่องศีล พระผิดศีลถ้าพระผิดถ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับไปทำให้พระผิดศีลโดยโมหะของเราเนี่ยพระผิดศีล ปุ๊บเนี่ย ถามว่า เราจะได้อานิสงส์เต็มร้อยไหม อันนี้ตอบได้กันในใจอยู่แล้วครับตอบกันเองได้ในใจอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราไปทำให้พระท่านผิดศีล ถึงจะเป็นศีลที่เป็นอาบัติเล็กน้อยก็จริงแต่ผิดก็คือผิดครับ ผิดก็คือผิดว่าโอเคเรื่องของพระท่านเดี๋ยวท่านไปปลงอาบัติของมันเองแต่ผิดก็คือผิดครับ ในแง่ของ เรื่องของมันจะมีเรื่องของเนื้อนาบุญ ให้ เนื้อนาบุญคนทุศีลคนมีศีลคนศีล8คนศีล10อย่างเงี้ยครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปขยายอีก EP หลังๆนะครับ ถ้าเราไปไม่ตั้งใจไปทำให้พระท่านผิดศีลเวลา เรารับพรเราคิดว่าเราจะได้อานิสงส์เต็ม 100% ไหม อันเนี้ยเพื่อนๆตอบในใจด้วยตัวเองได้เลยครับ แต่สำหรับผมเองอ่ะ ผมคิดว่า มันได้ไม่เต็ม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาเรา ใส่บาตรเราทำบุญหรือเราให้ทานไปเนี่ยครับเราก็อยากจะให้กับคนที่เขาเป็น ประพฤติดีปฏิบัติดีศีลดี ประพฤติชอบถูกไหมครับเราไม่ได้อยากให้ คนที่ประพฤติไม่ดีอยู่แล้วคนชั่วอย่างเงี้ย อาชญากร ฆาตกรเงี้ยเราไม่อยากทำบุญไม่อยากให้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยคิดง่ายๆครับ ถ้ามีพระ ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมีขอทานนะครับนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีครับเพื่อนๆนะครับ จะเลือกให้ทานกับใคร มันแน่นอนอยู่แล้วครับถูกไหมเราตอบตัวเองได้อยู่แล้วหุ้ยเราต้องให้เราก็ต้องใส่บาตรพระสิเราจะไปให้ ขอทานทำไมเพราะอะไรครับ เพราะว่าเนื่องด้วยบุญกรรมของเขาทำให้เขาเป็นขอทานแล้วก็บุญกรรมของพระทำให้ท่านอยู่ในเพศของ พระภิกษุ แล้วก็ได้รักษาศีล227ข้อส่วน คนที่เป็นขอทานเนี่ย เราก็ไม่รู้เขาว่ารักษาศีลหรือเปล่ารักษาศีลเต็มที่ได้ก็แค่ศีล5ใช่ไหมครับอย่างเราเองอ่ะอาจจะ ก็ไม่ได้ ปฏิบัติดีหรือรักษาศีลได้ดีด้วยซ้ำ ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าจะเอาให้มันเต็มร้อยได้อานิสงส์ 100% ครับเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปคิดกรณีอื่นกันนะเบื้องต้นนะครับเรา ใส่บาตรให้ถูกวิธีแล้วก็รับพรให้ถูกวิธีนะครับเราก็จะได้อานิสงส์เต็มร้อยนั่นเองครับเย้นะครับก็โอเคครับ EP นี้มาขยายเรื่องของการใส่บาตร แล้วก็การรับพรเราควรจะนั่งหรือเราควรจะยืนแต่ถ้า หลายๆท่านก็น่าจะ ไขข้อข้องใจแล้วก็ต่อไปก็จะได้ไปเผยแผ่ให้คนอื่นว่า มันเป็นแบบนี้นะ เราถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปเสิร์ชหาหรือลองไปศึกษาดูเองได้นะครับว่ามันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าแล้วเวลาเราทำบุญเราอยากทำบุญกับเนื้อนาบุญที่มีศีลครบหรือศีลพร่อง นะครับอันนี้ตอบตัวเองได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็โอเคครับ เคล็ดไม่ลับฉบับชาวพุทธนะครับ EP แรกก็ จบลงไปแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ EP ต่อไปนะครับก็จะมีเทคนิคต่างๆในการทำบุญแง่แนวคิดในเรื่องของจิตอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลายๆอย่างนะครับเพื่อเป็นเทคนิคในการทำบุญทำกุศลสะสมกุศลของ ชาวพุทธเราที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ